ไทยลาวปลาเทอ้าลงเลยคุณเนาะ พี่น้องบ่ว่าเป็นปลาอย่างปลาร่วมเนาะ เลือกเอาด้วยครับบาทนี้จะได้ปลาอย่างก็ได้อืม
โลละโลปลานี่
งามแม่เก็บใหม่ๆเลยอันนี้
เก็บมาใหม่ๆเลยเนาะ
มีสองโล
อืมกระปูแดงจากเมืองลาวพี่น้องเอ้ย เออแย่งกันมูมั่มมูมั่มอยู่พุ่นนะเอาเว้ยจะแม่นครับ
นี่
อืมพี่น้อง เนาะ ก็สิมี อ่าพวก หนังเข้มน้ำผึ้งโพนเม่น อืมพวกของปิ้งย่างนนกหนึ่ง
รถได้จักบาทยาย
เออ โอ้เป็นยังไงนี่
มันบ่แม่นน้ำคุณมันบ่แม่นมันบ่นั่นจักเที่ยว่ามัน
เฮ้ น้ำผึ้งบ่น้ำผึ้งบ่นี่
จักว่ามันแม่น้ำเพิ่งกับมัน
มากระถามแล้วเบิ่งที่ลดราคาได้อยู่บ่ แม่ค้าก็สิบอกว่าลดบ่ได้เอาไปยังก็เลิกบ่ได้ช่วงนี้น้ำตาลมันแพงแล้ววะ <laughs> เออ เออ น้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งแท้เพิ่นว่าช่วงนี้ให้ลดบ่ได้เด้อเพิ่นว่าเป็นหยังคือลดบ่ได้
หลายๆเด้อ
เออ น้ำตาลมันแพงพี่น้องเอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยคัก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  ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย อาหารลาวๆพี่น้อง หนูหวาย มันมีหนูหวายมีกระปู
มันยับไป
เนาะ เออคนคั่วมาให้เรียบร้อยของกินของแซ่บของนัว
อันนี้โลร้อยแม่งามเลย
เออ พี่น้อง
เอารถนี่งาม
หนูวงหนูหวายมีครบเบิดครับพี่น้อง
เอาโลละแปดสิบไปเอารถไหน
นี่ครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวปลาเทอ้าลงเลยคุณเนาะ พี่น้องบ่ว่าเป็นปลาอย่างปลาร่วมเนาะ เลือกเอาด้วยครับบาทนี้จะได้ปลาอย่างก็ได้อืม
โลละโลปลานี่
งามแม่เก็บใหม่ๆเลยอันนี้
เก็บมาใหม่ๆเลยเนาะ
มีสองโล
สงสัยสิเก็บมาน้ำทางเลยนะครับเนี่ยนั่งเหือมากกับตึกมาพร้อมเลยสดๆใหม่ๆ จะแม่นครับพี่น้องจากฝั่งสปปลาวโอ้ยอ่อนซอนเด้ เออเขาเจ้าแย่งกับปูกันนะเขาเจ้าบ่เคยกินกระปูบ่ตัวนี้ฮะ อืมกระปูแดงจากเมืองลาวพี่น้องเอ้ย เออแย่งกันมูมั่มมูมั่มอยู่พุ่นนะเอาเว้ยจะแม่นครับ
นี่
อืมเรื่องราวของกระปูและเรื่องราวของอาหารจากเมือง อ่าท่าแขกแข่งขมวนพี่น้องเอ้ยอืม อืม
นี่สี่สิบบาทนะ
โอ้ยพี่น้องคัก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  อืมสั่งกิโลเรียบร้อยพุ่น แย่งกับปูกันพี่น้องเอ้ยอืมอ่อนซ้อนเด้เนาะ อืม พี่น้องมากระบก นี่มากระบกพี่น้อง
มากระบอกถุงสี่สิบบาท
มากระบก กระปูนี่หลายครับพี่น้องครับกระปูนี่อยากหลายอยู่เด้ กระปูหนูหวายอืม กระปูเป็นหนูหวายนี่หลายครับพี่น้องช่วงนี้ ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับเนาะอืมกระปูเนี่ยหนูหวายเนี่ยมันอยากหลายเด้ อืมพี่น้อง พี่น้องโอ้คักขนาด
หมดก่อนเหรอ
อืมไปให้ย่างเลาะเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำผึ้งนะครับเนาะ ก็สิมี อ่าพวก หนังเค็มน้ำผึ้งโพนเม่น เอ่อพวกของปิ้งย่างนนกหนูมันอะไรเนี่ยพี่น้องแนวอยู่แนวกิน อืม ส้มหมูป่าก็มีโอ้ได้การได้การพี่น้อง คือคักขนาดครับพี่น้องครับคักอีหลี ม่วนอีหลีอืม แนวกินบ้านเฮาเบ้ยยายคือบ่ฟ้อนไปพร้อมรถเหรอ เออ ขั่วขั่วบักกะบกอะนะฟ้อนไปนำได้ไหม
มันหนาวแล้วพอดีอุ่นนะวะ
เออฟ้อนไปเลยฟ้อนได้ไหมฟ้อนได้ไหม เออขั่วบักกะบกพี่น้องเอ้ยนี่
ชิมได้นะคะ
กินได้นะครับว่าคั่วบักกะบกนะครับ
หมากกระบอก
เหมือนเกาลัดนะครับเหมือนเกาลัด
ค่ะ
เขากำลังคั่วเกาลัดนะอันนี้คั่วบักกะบกครับ
คั่วหมากกระบอกแอลมอนอีสาน
แอลมอนอีสานว่าซั่นบ้าเอ้ยคักแน่อยู่ดอกแอลมอนอีสานว่าซั่นว่า เออ
ชิมนะแม่ชิมนะแม่
ซิมเด้อแม่อีกเอ้าอย่าพาซิม มันสิฆ่าแข้วบ่าวเตอ อืม นี่คือบรรยากาศ ตลาดนัดไทยลาวพี่น้องอันนี้ อันนี้ก็คั่วบักกะบกคือกันเนาะนี่เนาะ อืม หวายก็มี ผลไม้นี่นะนี่ผมอยากกินเนี่ยนี่มันหากว่าคนเฮ็ดให้กินนะ นี่พี่น้อง อืมของกินแมงอีเหนียวอีเหนียวนี่นะ กงบักกอกโอ้ยแม่บ่อยู่เนาะคันแม่อยู่นี่ แซ่บนัวเลยนะนี่
แม่อยู่แม่กับแกงอย่างนี้แหละ
เฮ็ดบ่เป็นนะ อืมพี่น้อง